สวัสดีครับ ผมชินบุตรชนะพันธ์ที่ปรึกษาการขายจากบริษัทสยามนิสสันจังหวัดเลยนะครับ สาขาสำนักงานใหญ่ วันนี้จะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มาดูรถตัวใหม่ล่าสุดของเราครับ ซึ่งเป็นสีพิเศษ จะเป็น All New Almera สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงิน จะเป็นคันแรกของ จังหวัดเลยด้วยนะครับ คันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวพาทุกคนมาดูครับ เริ่มจากไฟด้านหน้านะครับ ไฟด้านหน้าจะเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับ มาพร้อมกับระบบเปิดปิดอัตโนมัติ พร้อมกับระบบ Follow Me Home ด้วยนะครับ ตัว วี แอล มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยนะครับ ส่วนโลโก้ด้านหน้าจะเป็นโลโก้แบบ สาม มิติที่มาพร้อมกับระบบการเตือนก่อนการชน และระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะนะครับ ตัวนี้จะมีกล้องทั้งหมดรอบคันเลย สี่ ตัวครับผม เดี๋ยวพาไปดูด้านในครับ กระจกนะครับจะกระจกก็จะเป็นกระจกพับอัตโนมัตินะครับ พร้อมกับไฟเลี้ยวที่เป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับแม็กขนาดขอบ สิบห้า ซีรีส์ยาง หนึ่งเก้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบห้า นะครับ กุญแจจะเป็นกุญแจแบบพุชสตาร์ทครับผมสามารถเปิดปิดด้วยปลายนิ้วสัมผัสนะครับ พิเศษสำหรับรุ่นนี้นะครับ เบาะจะเป็นเบาะสะท้อนความร้อนนะครับ สังเกตว่าถ้าเราจอดตากแดดในขณะที่แดดจะจ้า เวลาเราเข้ารถถ้าเป็นรุ่นอื่นๆ จะค่อนข้างร้อนข้างหลังนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะหมดปัญหานั้นไปครับ เพราะว่าเบาะของเราจะเป็นเบาะแบบโคเล่โมดูเอนะครับ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังทรงสปอร์ตนะครับ แบบ V-shape สามารถเข้าออกได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับผม มาพร้อมกับระบบ multifunction ครับผม สามารถ เพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็สามารถรับโทรศัพท์ได้ในตัวนะครับ หน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วที่ลูกค้าสามารถเรียกดูข้อมูลการขับขี่ได้นะครับ ส่วน Nissan Connect จะเป็นแบบ หน้าจอขนาด แปด นิ้วครับผมที่สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay กับ Android Auto ได้นะครับ แอร์จะเป็น แอร์อิสระแยกซ้ายขวานะครับ แล้วก็ในตัว วี แอล เราจะมาพร้อมกับกระจกแบบไร้ขอบสวยๆแบบนี้นะครับ ซึ่งมีอยู่ในรุ่น วี แอล เท่านั้นครับ แล้วก็รุ่น Sportech ใช่ครับผม ส่วนตัวเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบนะครับ ที่ให้แรงม้าสูงสุดที่ หนึ่งร้อย แรงม้าครับผม ที่ ห้าพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ สาม นิวตันเมตรที่ สองพันสี่ร้อย รอบถึง สี่พัน รอบต่อนาทีนะครับ ระบบการสะเทือนด้านหน้าจะเป็นแบบอิสระ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลง ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบ Torsion Beam พร้อมเหล็กกันโคลงนั่นเองครับผม แล้วก็ ระบบเบรกด้านหน้าจะเป็นแบบ ดิสเบรกที่มาพร้อมกับช่องระบายความร้อน ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบดรัมเบรกครับที่มาพร้อมกับระบบ ป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส กระจายแรงเบรก อี บี ดี เสริมแรงเบรก บี เอ ด้วยครับผม มิติตัวรถของเราคันนี้ความยาวจะอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร กว้างที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร สูงที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ มิลลิเมตรครับผม ฝั่งด้านคนขับครับผม นั่งสะดวกสบายครับผมเพราะว่าด้านในเราจะค่อนข้างกว้างที่มาพร้อมกับช่องเก็บเอกสารขนาดใหญ่ที่วางแก้วน้ำแบบอิสระแยกซ้ายขวาได้ แล้วก็ที่สำคัญ ระบบ เข็มขัดนิรภัยของเราจะเป็นแบบดึงกลับอัตโนมัติครับผม เกียร์จะเป็นเกียร์แบบอิเล็กทรอนิกส์ ซี วี ที ครับผม ด้านหลังครับผมด้านหลังค่อนข้างจะนั่งได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับผมเพราะว่า ตัวรถของเราเบาะด้านหลังถูกออกแบบให้มาแบบ theater seat เบาะเลียนแบบในโรงหนังภาพยนตร์เบาะด้านหลังจะสูงกว่าด้านหน้าเพื่อให้ผู้โดยสารตอนข้างหลังมองเห็นด้านหน้าอย่างชัดเจนลดอาการเวียนหัวได้ครับผมลดอาการเวียนหัวแล้วก็เมารถ น้ำมันของเราจะเติมได้ตั้งแต่ อี ยี่สิบ เก้าหนึ่งเก้าห้า ครับความจุถังน้ำมันจะอยู่ที่ สามสิบหก ลิตร อัตราการประหยัดน้ำมันสูงสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลต่อหนึ่งลิตรครับผม ส่วนด้านหลังก็จะมาพร้อมแบบ Full แอล อี ดี ที่เป็นไฟเบรกนะครับแล้วก็ ตัว ไฟเบรกดวงที่สามทำให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเมื่อผู้โดยสารเบรกสังเกตว่ารถคันนี้จะค่อนข้างออกสปอร์ตมากๆจะไม่มีครีบ ฉลามหรือเสาอากาศเพราะว่าเสาอากาศของเราถูกออกแบบมาให้ฝังอยู่ด้านในที่เห็นเป็นเส้นตรงอย่างนี้ก็คือเป็นจุดรับเสาอากาศนะครับแล้วก็ส่วนตัวขีดตัดจะเป็นแผงไล่ฝ้านั่นเองครับผม ในตัว วี แอล จะมาพร้อมกับชุดปะยางฉุกเฉินนะครับส่วนรุ่น ตั้งแต่รุ่น อี แอล ลงไปจะเป็นล้ออะไหล่ โปรโมชั่นในช่วงเวลานี้นะครับเรามีโปรโมชั่น ที่ลูกค้าสามารถใช้เงินดาวน์ต่ำสุดอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทหรือลูกค้าสามารถรับชุดแต่งได้รอบคันซึ่งลูกค้าสามารถออกแบบเองเราอยากจะจองรุ่นนี้หรืออยากจะได้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมสามารถติดต่อผมได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม เจ็ด สี่ แปด ศูนย์ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ